มาแชร์ไอเดียและประสบการณ์ไม่แน่จากจุดเล็กๆในคลิปของผมในวันนี้ อาจสร้างแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ของใครสักคน
คือณตอนนี้นะมีพี่น้องท่านไหน ที่มีสวนยางเล็กๆอยู่บ้างครับคือสักประมาณ ตั้งแต่1 ปีนะครับ อาจจะ1 ปี2 ปีนะ หรือ ที่ยางยังไม่ถึงขั้นที่ว่ามันร่ม นะครับ คือยางเนี่ยมันเริ่มที่จะมีกิ่งประสานกันนะตั้งแต่อายุยางสักประมาณ5 ปีกว่า6 ปีเนี่ย มันจะร่มเลยนะยางนะร่มแล้วนะร่มแล้วโดยเฉพาะยาง251นะครับทีนี้นะครับ คือที่ผมถามว่ามีใครปลูกยางเล็กๆอยู่บ้างนะตอนนี้นะ ก็เนื่องจากว่าผมอยากจะแชร์ประสบการณ์สักหน่อยนะครับ เผื่อที่ว่า จะได้เป็นไอเดียนะครับ <laughs> หรือแม้ว่าบางทีอาจจะนำไปสู่การ ที่เราจะมี แนวคิดนะหรือว่าไอเดียเพิ่มเติมอะไรต่อยอดนะจาก สิ่งที่ผมจะแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ ปิ้งไอเดียขึ้นมานะ จากจุดเล็กๆนึงนะครับ ก็คือในสมัยที่ผมเนี่ยยางแปลงนี้ครับ ยางแปลงที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ยางแปลงนี้ผมปลูกเมื่อ ปีพ.ศ. 2559 นะครับ หลังจากที่ปลูกยางไป ได้ปีหนึ่งนะ ผมก็ได้ทำการ ปลูกข้าวครับ เฮ้ย ไอ้หนุ่มนาดอน <laughs> ปลูกข้าวไร่พี่น้องครับ ข้าวไร่เป็นข้าว ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นข้าวสังหยด นี่เลยครับ ภาพที่พี่น้องเห็นณตอนนี้ คือ เขาเรียกไอ้หนุ่มแตงสัก โอ้โห นะ คือถ้าเป็นภาษาใต้ก็ว่าคนแต่งซักนะแต่งซักก็คือตื้อไม้โตสองอันไปเนี่ยพี่น้องเดินจุกจักจุกจักจุกจัก <laughs> ก็คือเตรียมหลุมนี่ครับ เตรียมหลุมที่จะให้ พนักงานนะอีกจุดหนึ่ง เขาเอาเมล็ดข้าวเปลือกไปหยอดนะ ซึ่งรวมๆเหล่านี้เขาจะเรียกว่า หนำข้าวนะ <laughs> ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยนะหนำข้าว ภาษากลางก็ปลูกข้าวครับนะปลูกข้าวคือกระบวนการต่างๆนะครับ คือคนแตงสักเนี่ยเขาก็จะต้องแตงไปเป็นแถวนะครับ ถือสองข้างนะแทงชุกจักชุกจักชุกจักไปนะครับ <laughs> แล้วก็คน พนักงานอีกส่วนหนึ่งก็จะถือกระบอกไม้ไผ่ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นถ้าเป็นสมัยนี้นะเป็นใช้แป๊บ PVC นะครับอุด ฝั่งหนึ่งอุดนะอุดแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ศอก ไว้ใส่ข้าวนะแล้วก็เดิน เรียกว่าเดิน หยอดข้าวลงหลุมนะแล้วก็ ถมนิดๆหน่อยๆนะเพื่อ แก้ข้าวมันแตกขึ้นมาในวันหน้านะครับ และนี่ก็คือภาพนะที่ผมเนี่ย เคยทำมาไว้นิดนึงนะครับ เป็นการถ่าย MV โอ้โหนะ ถ้าใส่ดนตรีสักหน่อยเนี่ยผมว่าน่าจะแจ๋วเลย แต่งั้นผมขออนุญาตพี่น้องตรงนี้นิดนึงนะ เพราะสิ่งที่พี่น้องจะเห็นในภาพเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น ภาพที่ผมปลูกข้าวแล้วข้าวก็เติบโตขึ้นในสวนยางแปลงนี้ครับนะ ขอเวลานิดนึงครับเอ้า music มา ไปเลยครับมี music นิดนึงนะครับ และนั่นก็คือเนี่ยครับ ยางแปลงนี้เลยในตอนนั้นนะครับตอนนั้นก็ อายุยางก็ประมาณสัก2 ปีปีกว่าๆ2 ปีได้เลยนะครับ แล้วพอ ข้าวเริ่มสุกนะก็มีกระบวนการเก็บข้าวแล้วครับนะ <laughs> ตอนนั้นนี่ผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะ <laughs> ผมไม่ได้ทำ YouTube แต่มันก็มีระบบ Facebook กันถ่ายรูปแชร์กันนะครับ เป็นไงครับ มี Facebook ก็ถ่ายเก็บไว้นะครับภาพ เป็นการเก็บข้าวในสมัยนั้นนะครับนะ เอาครับทีนี้นะครับ พอ ผ่านฤดูกาล ของการเก็บข้าวอะไรไปเรียบร้อยนะ ผมทำอยู่2 รอบนะครับ ผมทำ2 รอบ ปลูกข้าว2 รอบ หลังจากนั้น ยางมันก็เริ่มโตขึ้นนิดนึงนะครับ ก็เปลี่ยนจากข้าวมาเป็นปลูกตะไคร้นะครับ เรียกว่าปลูกไคร้นะครับปลูกไคร้ ผมก็ปลูกตะไคร้ไปประมาณ 4-5 แถวนะในระหว่างแถวยางนะครับ แล้วก็ภาพต่างๆเหล่านี้ก็คือในกระบวนการเตรียมตัวนะเตรียมพื้นที่นะในการปลูกตะไคร้นะครับ แต่ ในช่วง ที่ผมทำการถอนหรือว่า <laughs> ทำการอะไร ปาไปขายนะผมก็ไม่ได้บันทึกคลิปนะครับไม่ได้บันทึกภาพนะครับเพราะว่าโทรศัพท์สมัยนั้นนี่โอ้โหนะโหดมาก <laughs> นะ memory card อะไรก็นิดเดียวครับมาในสมัยนั้น ทีนี้นะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่เจ้าต้น ตะไคร้ผมเนี่ยมันแก่เต็มที่นะครับแล้วก็โรงเครื่องเนี่ย เขาสั่งไม่หมดนะครับเพราะว่าขายไปทีละไม่เท่าไหร่นะครับทีนี้ตะไคร้ผมเนี่ย มันดูเหมือนว่ามันจะแก่แล้วมันเหี่ยวนะครับบวกกับ สวนยางที่มันกำลังจะร่ม ผมก็เกรงว่ามัน จะแก่แล้วก็เหี่ยวตายไปหมดนะ ผมก็เลยติดต่อไปทาง ตลาดหัวหิตครับ โอ้ย ส่งตลาดหัวหิตเลยครับช่วงนั้นรู้สึกว่าผมเนี่ยตรงอยู่ 2-3 รอบ <laughs> 2-3 รอบนะ ก็ มันก็ได้อยู่นะครับนิดสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าตลาดหัวหิตกับบ้านผมเนี่ย มันไกลเกินนะมันไกล มันจึงไม่ค่อยจะคุ้มค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะอยู่ไม่ไกลมากสัก10 โล20 โลเนี่ยโอ้ยน้องครับนะ น่าขายมากนะ ขายผัก ที่เราปลูกเองเนี่ย ไปยังตลาด หัวหิตนะขายทีละเยอะๆนะทีละรถกระบะอย่างเงี้ยครับโอ้โหเนี่ย ทีนี้พอผ่านยุคปลูกตะไคร้พี่น้องครับ ทีนี้ยางมันอย่างที่บอกนะยางมันเริ่มที่จะร่ม มากขึ้นนะครับ ผมก็เลย มาทดสอบในการปลูก ขมิ้นครับ เฮ้ย และที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือ แปลงขมิ้น ของผมนะครับ ที่อยู่ในสวนยางตรงนี้เลยครับนะ ผมก็ปลูกไปประมาณสัก 4-5 แถวยางเหมือนกันนะครับ ปลูกไป พักหนึ่งช่วงนั้นนะครับ ก็ปลูกขายโรงเครื่องนะโรงเครื่องแถวบ้านนะครับที่เขาทำเครื่องแกงขายนะ ผมก็ตำส่งเขานะเขาก็มาซื้อทีละ10 โลบ้าง20 โลบ้าง30 โลบ้างแล้วก็แล้วแต่นะครับในแต่ละรอบ <laughs> ช่วงนั้นก็ขายได้อยู่พักหนึ่งนะ ตอนปลูกขมิ้นขายเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลนะเพราะว่าเขา ก็มารับซื้ออยู่นะครับ โรงเครื่องก็ปลูกขมิ้นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนะเห็นไหมผมมีนะบอกแล้วขมิ้น <laughs> จริงๆผมมีคลิปนะ คลิปขมิ้นเนี่ยคลิปเนี้ยคลิปที่พี่น้องเห็นเป็นภาพที่ผม มาเปิดให้ดูนี่ เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดเอาไว้นะให้ช่วยพี่น้องลองชิมนะช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่า ขมิ้นกิโลละ40นะตอนนั้นนะ ก็มีทำคลิปแล้วบ่นปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มอยู่ในสวนนะ <laughs> สวนเนี่ยแปลงนี้ครับนะบริเวณนี้เลย นะที่ผมปลูกขมิ้นบริเวณนี้เลยนะตอนนั้น ทีนี้ครับพอวันเวลาผ่านไป มัน สวนยางของเรามันเริ่มที่จะ มีกิ่งประสานอะไรกันเยอะนะครับมันก็เลยล่ม พืชต่างๆนะที่มัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะอยู่ในร่มได้ แต่ถ้าร่มเกินไปทึบเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึง ผลผลิตของมันนะพวก ถ้าเป็นกระมิ้นเนี่ยมัน หัวมันก็จะ ไม่ค่อยใหญ่มันอาจจะเน่าเสียมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแสงมีแดดโดยเฉพาะตะไคร้นะครับ ถ้าร่มนี่ไม่ค่อยขึ้นนะครับนะตะไคร้ และนั่นก็คือ สิ่งต่างๆที่ผ่านมานะใน ตอนที่ยาง ยังต้นเล็กๆอยู่พี่น้องครับ ที่ผมให้ดูอันนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะมาโม้อะไรนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเผื่อพี่น้องท่านไหนนะที่ ตอนนี้ กำลังปลูกยางอยู่แล้วก็ยางอาจจะยังต้นเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งในระหว่างนี้พี่น้องครับ เราก็สามารถที่จะ เสริมหารายได้เสริมไปได้นะครับ แล้วก็ดูนะครับพี่น้องว่าแถวบ้านเราเนี่ยเขามี อย่างเช่นบ้านผมเนี่ยมันมี ที่เขาทำเครื่องแกงขาย เกิดขึ้น 2-3 แห่งนะครับ <laughs> 2-3 แห่งผมก็เลยไปติดต่อเขาแล้วก็ ผมปลูกนะผมเล็งเห็นแล้วไงว่าเขามีโรงเครื่อง ผมก็ไปพูด โปรยๆเอาไว้ก่อนนะหลังจากนั้นผมก็มาปลูกพอปลูกพอได้ผลผมก็ขายเขานะ ทีนี้ครับพอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ เราก็ได้ ใช้สอยประโยชน์จากต้นยางแล้วนะ เมื่อมันกรีดได้แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมเว้นไว้ ในสวนยางต่างๆเนี่ยครับด้านหลังนี่เป็นกล้วยป่าหรือว่ากล้วยเตือนนะครับ <laughs> ก็ได้กินปลีมันบ้างนะมีปลี ปีกล้วยนะครับ แล้วก็หยวกบ้างนะครับ เอาไว้ผัดกับมาม่า <laughs> นะครับแล้วก็ ในช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนหรือว่าช่วงยางผลัดใบเนี่ย เจ้าพวกต้นกล้วยพวกนี้ครับมันก็จะช่วยบดบังทำให้ดินมันชุ่มชื้นได้ นะครับผมก็เลยเว้นเอาไว้ ทีนี้ผมก็พยายามแซมต้นไม้ต่างๆนะครับปลูกต้นไม้ที่พี่น้องเห็นผมทำคลิปใน playlist เนี่ยครับ playlist ไอเดียเว้นไม้ในสวนยางนะครับนะ ผมก็จะเดินตายต้นไม้แล้วเนี่ยครับ ต้นจำปาตองบ้างนะอะไรบ้างนะครับ และมันมีอยู่ต้นชนิดหนึ่งครับ <laughs> ผมเนี่ยปลูกแบบ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะปลูกแบบเล่นๆนะปลูกเล่นๆเดี๋ยวไปดูกับต้นอะไรนะบอกเลย ผมได้กินผลมาแล้วนะ ผมไม่ได้ปลูกเฉพาะต้นไม้ที่หลายคนบอกว่าผมปลูก ไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ผมก็ปลูกผลไม้ด้วยนะครับ แล้วได้กิน นะ มันก็ไม่เหลือเชื่อหรอกแต่สำหรับผมผมว่าเจ๋งอะ ไปดูครับ
เรามาดู อีกหนึ่ง ชนิดต้นไม้นะครับ ที่เรามาปลูกไว้ในสวนยาง <laughs> บอกเลยนะต้นนี้ชนิดนี้นี่กินได้นะ นำเสนอของที่ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยมันก็จะกินไม่ค่อยได้นะที่นำมาปลูก <laughs> มันเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าทางใจ แล้วเดี๋ยวมาดูต้นนี้กินได้นะ เอามาปลูกไว้ ปลูกแบบ ไม่ได้ทุละทุกังอะไรนะครับนะปลูกไว้ ภาษาใต้ว่าปลูกไว้เต้ๆนะ แต่ช่วงนี้มันเป็นลูกสิครับโอ้โหแล้วมันก็หล่นมาตรงนี้ อย่าบอกนะ อย่าบอก อ๋อนี่ <laughs> โอ้พี่น้องครับ เป็นคันหล่นแบบ โอ้โห แต่น่าจะหวานนะ นี่มันไม่ใช่ส้มแป้นขี้ม้าแล้ว โอ้โหต้นนี้มันต้องเป็น ส้มแป้นปัน แต่ไม่รู้ปันอะไรครับ โอ้โหเดี๋ยวมาจิ้มกันดูก่อนดีกว่าครับพี่น้องครับโอ้โห แล้วเราก็มาทดลองกันโอ้โห มันน่าจะหวานนะผมว่า ส้มแป้นจากต้น มันคงจะสำนึกในบุญคุณ นะครับที่ผมเนี่ย ให้มันกินปุ๋ย เฮ้ยหวานว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หวาน หวานหวานหวาน โอ้โหเป็นไปได้ ไม่เคยคิดเลย โอ้หวานหวาน
จริงๆอะผมบันทึกเอาไว้นะหลายวันแล้วนะครับ <laughs> ส้มนะ <laughs> ส้มขี้ม้านะส้มแป้นขี้ม้านะแต่แถวบ้านผมก็เรียกกันนะครับตามว่าพี่น้องมีพื้นที่นะที่เป็นแปลงยางนะ เล็กๆอยู่นะก็ลองดูครับพี่น้องครับ เผื่อ สิ่งที่พี่น้องเห็นผ่านตาไปนี้จะได้เป็น แนวทางต่อยอดในสิ่งที่พี่น้อง อาจจะทำอยู่แล้วอาจจะทำอยู่แล้วหรือว่าพี่น้องท่านไหนที่ยังอาจจะกำลังคิดอยู่นะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันคลิปนี้ นะเดี๋ยวแป๊บนึง วาบนี่พี่ได้ ปรับกล้องเลย ก่อนจากกันคลิปนี้พี่น้องสายชิวโอ้โห นะเก้าอี้แคมปิ้งพี่น้องครับ นี่คือเก้าอี้แคมปิ้ง ที่สามารถพกพาไปไหนได้สะดวกพี่น้องครับ นะ น้ำหนักเบานะ อาจจะติดท้ายมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้สบายๆนะ ไปหาที่นั่งชิวๆ โอ้โหสุดยอดเลยลองดูครับผมปักตะกร้าไว้ให้อีกแล้ว โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ